สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พี่จ๋าพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ แบ่งปันพระเครื่องราคาถูกราคาแบ่งปันค่ะ พี่จ๋า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปดสิบเก้า นะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ พี่ๆสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า นะคะ หรือว่าสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม ค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตามรูปภาพนี้ก็ได้นะคะ สวยๆ ราคาถูกราคาแบ่งปันค่ะ พี่ยินดีให้บริการนะคะ เพียงแค่กดกระดิ่งกับช่องปริญดาพาบ้านพระเหมา พี่ๆ เอฟ ซี จะได้ไม่พลาดเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้ค่ะ พี่ยินดีให้บริการนะคะ พี่ๆจ๋านะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะ แล้วโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ พี่ๆจ๋านะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเปิดไปรายการที่หนึ่งละกัน พี่ๆขออนุญาตเปิดเป็นพระนางพญา องค์นี้เป็นพระเนื้อดินค่ะพี่นะ เป็นพระนางพญาพิษณุโลกเนื้อเก่าสวยมากค่ะพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวหนูเปิดเป็นรายการที่หนึ่งละกันค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี จ๋า โอ้โห เนื้อแน่นพิมพ์ชัดมากค่ะพี่นะคะ ท่าน ท่านมีเม็ดแร่ด้วยดูความแน่นดูความลึกของพิมพ์นะคะ เนื้อดินองค์นี้สวยมากนะคะ เป็นพระทาง อ่า สาย สายจังหวัดพิษณุโลกค่ะ พี่ๆเป็นพระเนื้อดินพระนางพญานะคะ เปิดเป็นรายการที่หนึ่งขออนุญาตเปิดที่สามร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่สามร้อยบาทเป็นรายการที่หนึ่งค่ะ เอ่อ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่สองนะคะ รายการที่สองหนูไม่แน่ใจนะพี่ๆ เรียกว่าอะไรไม่แน่ใจสายหลวงปู่ภูหรือเปล่านะคะ เป็นคล้ายๆ เอ่อ คล้ายๆพระขุนแผนหรืออะไรหนูไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ชอบนะ ชอบตรงเนื้อค่ะพี่ ดูเนื้อดูพิมพ์ค่ะพี่ พิมพ์ลึกมากนะคะ มีคราบลงรักทองด้วยนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าหนูจำผิดหรือเปล่า เป็นสายหลวงพ่อปู่ภูวัดอินหรือเปล่า แต่สวยค่ะพี่ แต่สวย แต่สวยนะคะ ขอที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋านะคะ ขออนุญาตเปิดที่สามร้อยบาทเป็นรายการที่สองค่ะ โอ้โหพี่นะคะ ไม่ชัดยังไงขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ไปรายการที่สามค่ะพี่พี่จ๋านะคะ รายการที่สามจะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านเป็นวัดพระโคค่ะนะคะ องค์นี้วัดพระโคเนื้อว่านนะคะ เป็นพระ สายทางภาคใต้นะคะ พี่พี่จ๋า โอ้โห คาบไข่ขาวๆพี่ๆนะคะ เนื้อไข่ขาวๆเป็นเนื้อว่านพิมพ์ชัดสวย นี่คือบริเวณด้านหลังนะคะ นะคะ นี่คือบริเวณด้านหลังค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี จ๋านะคะ น้องขอที่สามร้อยบาทค่ะพี่ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาเป็นรายการที่สามขอที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ไปรายการที่สี่เลย นะคะ รายการที่สี่ขออนุญาตเป็นพิมพ์พระรอดแล้วกันเป็นเนื้อว่าน โอ้โหองค์นี้สวยมาก นะคะ จัดเนื้อว่านให้อีกหนึ่งสักอ่ะอีกสักหนึ่งองค์เป็นดูฐานบัวใบหน้าไข่ขาวขึ้นชัดสวยมาก นะคะ องค์นี้ขอสี่ร้อยบาทค่ะพี่ นะคะ องค์นี้ขอสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เป็นเนื้อว่านพิมพ์พระรอดเลี่ยมสวยๆเลย นะคะ เป็นรายการที่สี่ขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ แล้วก็ไปรายการที่ห้า นะคะ รายการที่โอ้โหองค์นี้พี่ดูเนื้อ นะคะเนื้อแบบสุดจริงพี่จ๋าได้ให้ดู นะคะ เนื้อเก่ามากค่ะพี่ ดูพิมพ์เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ ท่านเป็นพิมพ์ขี้ตาเนื้อเก่าๆสวยๆนะคะ เป็นหล่อบังคารหลวงพ่อเงินค่ะพี่ องค์นี้ได้หนูได้พิมพ์ขี้ตามานะ สวยงดงามมากพี่ นะคะ น่าจะเป็นเลี่ยมเงินเก่าโบราณหรือเปล่า นะคะ พี่ๆจ๋านะคะ น้องขอเปิดที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ นะคะ ขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาท ชอบถูกใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลย เป็นรายการที่ห้าค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ห้า แล้วก็ ไปกันต่อ รายการที่หก นะคะ เป็น เป็นพระเนื้อชินค่ะพี่ นะคะ เป็น เอ่อ ท่าน ท่าน ท่านเรียกว่าอะไรนะ หนูก็ลืม เป็นกรุ เป็นพระกุเนื้อชินนะคะ พี่จ๋า น่าจะเป็นเลี่ยมโบราณเก่าๆนะคะ เดี๋ยวน้องพยายามส่องให้ชมนะ องค์ใหญ่อยู่เหมือนกันพี่จ๋า นะ เป็นกรุเนื้อชินสนิมแดงๆไหมพี่ เขาเรียกยังไงนะ หนูก็เรียกไม่ถูก เป็นนาคปกอะค่ะพี่ นะคะ เป็นนาคปก แล้วก็บริเวณด้านข้าง เป็นพระ เนี่ย สามพระองค์แบบเนี้ยนะ เป็นกรุเนื้อชินค่ะพี่จ๋า นะ น้องขออนุญาตแบ่งปันบูชาเอาสามร้อยบาทพอนะคะ แบ่งปันบูชาที่สามร้อยบาท เป็นรายการที่หกสวยมากค่ะพี่ แต่ว่าหนูอาจจะส่องแบบไม่ค่อยชัดเจนนะ เพราะว่า <laughs> องค์ใหญ่ไม่ถนัดกล้อง นะคะ ขอที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋า นะคะ เราก็ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดเลย นะคะ รายการที่เจ็ด โอ้โห พี่จ๋าสายพระอาจารย์ขันมีไหมคะ นะคะ สายพระอาจารย์ขันพี่ดูตัวหนังสือค่ะพี่ เป็นเหรียญกะไหล่ทองค่ะ นะคะ ท่านเป็นเหรียญกะไหล่ทอง โอ้โห คมชัดสวยสวยมากๆนะคะ พระอาจารย์ขันองค์นี้เป็นเหรียญกะไหล่ทอง ดูยัน ดูยันดูอักขระวัดนกกระจาบค่ะพี่ นะคะ วัดนกกระจาบ น้องขอที่ เอ่อ เอาห้าร้อยบาทละกันพี่นะคะ ขอแบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาทเป็นพระอาจารย์ขันค่ะ วัดนกกระจาบเป็นรายการที่เจ็ด นะคะ เป็นรายการที่เจ็ด แล้วก็รายการที่แปดเป็นเหรียญเก่าๆค่ะพี่นะคะ หนูไม่แน่ใจแบบนี้เขาพี่ๆเรียก สภาพผ่านการใช้งานมาหรือเปล่า แต่สวยเก่ามากค่ะพี่ เสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยม นะคะ วัดหนังค่ะพี่จ๋านะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยค่ะพี่นะคะ นะคะ น้องขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ นะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทเป็นรายการที่แปดค่ะ นะคะ เป็นรายการที่แปด แล้วก็ไปกันต่อรายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม นะคะ แต่น้องไม่แน่ใจนะ วัดหนองโพหรือหนองหลวงออกเนื้อเงินเส้นจีวรล่องลึกชัดมากค่ะพี่ใบหน้าใบตา นะคะ น้องขอที่ สามร้อยห้าสิบบาทพอ นะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่ สามร้อยห้าสิบบาท หนูบอกเลยว่าราคาสุดคุ้มมากนะคะ บางรายการหนูน่าจะได้เหมามากกว่านี้นะ แต่ว่าแบ่งปัน พี่ พี เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะ ขอที่ สามร้อยห้าสิบบาท เป็นรายการที่เก้าค่ะ นะคะ เป็นรายการที่เก้า แล้วก็รายการที่สิบค่ะพี่เป็นปกนะคะ เป็นปก โอ้โห โอ้ย สายปู่โต๊ะพี่ นะคะ เป็นปกสายปู่โต๊ะนะ มีนาคเงินทองปะ นะคะ มีจีวรเก่าๆค่ะพี่จ๋า โอ้โห ปกอันนี้เงิน อันนี้ เขาเรียกอะไรทองนาคไหม พิมพ์ชัดสวยเก่ามากค่ะพี่ ฝังตะกรุด ปกสายหลวงพ่อปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่จ๋า นะคะ สวยมากค่ะพี่นะคะ องค์นี้หนูขอ สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกัน นะคะ แบ่งปันบูชาที่ สี่ร้อยห้าสิบบาท เป็นรายการที่สิบค่ะ นะคะ เป็นรายการที่สิบ แล้วก็รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด น่าจะเรียกว่าพิมพ์เส้นด้ายไหม หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ชอบเนื้อนะ ชอบเนื้อมวลสารของพระสมเด็จองค์นี้ค่ะพี่จ๋า สวยมาก น่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายหรือพิมพ์อะไร มวลสารเนื้อหาสวยๆเลย นะคะ ด้านหลังก็จะมี รอยคราบเก่า องค์นี้ขอ สามร้อย บาทค่ะพี่นะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่ สามร้อย บาทนะคะ ราคานี้รวมส่งทุกรายการเป็นรายการที่ สิบเอ็ด ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ สิบเอ็ด แล้วก็ เอ่อ ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อรายการที่ สิบสอง สิบสอง จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานค่ะพี่ นะคะ สิบสอง จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานองค์ใหญ่มากๆ เลี่ยมตลับจิวเวลรี่ด้วย นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอยจานองค์ใหญ่มาก นะคะ สวยสวยพี่จ๋าเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานค่ะพี่นะคะ เลี่ยมตลับจิวเวลรี่สวยๆหนึ่งใบเลย แล้วก็องค์ใหญ่คุ้มค่าราคาน้องเปิดที่ แปดร้อย บาทค่ะพี่ นะคะ ขอที่ แปดร้อย บาทเป็นรายการที่ สิบสอง ค่ะ เป็นรายการที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม สิบสาม เป็นเสือค่ะพี่ องค์ไม่เล็กมากนะพี่จ๋า องค์ไม่เล็กมาก แล้วก็ท่าน ท่านมีรอยจานด้วย เลี่ยมกันน้ำเก็บไว้ให้อย่างดีเลยนะคะ นะพี่จ๋า องค์นี้ขอ หกร้อย พอ นะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันบูชาที่หกร้อย เสือองค์ไม่เล็กมากนะพี่ๆจ๋า นะคะ ชอบถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามค่ะ ขอหกร้อยนะคะ ขอหกใบแดง แล้วก็ รายการต่อไปค่ะพี่ เอ่อ สิบสี่ สิบสี่ เปิดเป็นเหรียญกะไหล่ทองหลวงพ่อเดิมแล้วกันนะคะ เป็นเหรียญอายุแปดสิบสองปีค่ะ พี่พี เอฟ ซี จ๋า โอ้โห กะไหล่ทองเส้นจีวรใบหน้า คมชัดสวยมากค่ะพี่ นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญวัดหนองโพ พศสองสี่แปดสอง น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่นะคะ ขอแบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาท สวยมากๆ กะไหล่ทองรายการที่สิบสี่ค่ะ นะคะ รายการที่สิบสี่ แล้วก็สิบห้าค่ะพี่ สิบห้าจะเป็นเหรียญรุ่นแรก ถ้าหนูจำไม่ผิดเรียกผิดก็ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่นะคะ มีจีวรเก่าๆ องค์นี้เป็นน่าจะได้มากกว่านี้นะ แบ่งปันกันไปค่ะพี่ขอ ขอที่เอา เอาสี่ร้อยบาทละกัน เผื่อพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนใส่หลวงพ่อกวยยันอักขระคมชัดสวยๆเลยนะคะ ขอที่สี่ร้อยบาทเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ นะคะ เป็นรายการที่สิบห้า แล้วก็ รายการที่สิบหกค่ะพี่นะคะ สิบหก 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 เป็นเสือเหมือนกันองค์ใหญ่มาก นะคะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถูกใจเลยพี่ๆจ๋านะคะ สอบถามก็ยินดีให้บริการค่ะพี่ๆโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ใต้ฐานท่านมีรอยจานด้วยค่ะพี่นะคะ น้องขอบที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเสือองค์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ขอที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ๆ แล้วก็ไปกันต่อที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด ขอผงสุพรรณแล้วกันค่ะพี่ นะคะ ผงสุพรรณ โอ้โห เนื้อดินองค์นี้พี่ดูใบหน้า เนื้อแน่นเนื้อสวยมากๆนะคะ องค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่นะคะ ขอสามร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่ สิบเจ็ดค่ะนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด แล้วก็ไปกันต่อรายการที่สิบแปดเลยเป็นเตารีด น่าจะปีศูนย์ห้าหรือเปล่าพี่พี่จ๋า หนูไม่แน่ใจเหมือนกันดูร่องลึกมากนะคะ ฐานบัวเส้นจีวร นะคะ โอ้โห เตารีดองค์นี้สวยสวยพี่ดู ดูฟอร์มดูพิมพ์ หลังมีรอยตะไบ หนูไม่แน่ใจเรียกว่าปีศูนย์ห้าหรือเปล่านะพี่ๆ องค์นี้เปิดอยู่ห้าร้อยค่ะพี่ ขออนุญาตเปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ชอบถูกใจโทรเข้ามาได้เลย เป็นรายการที่สิบแปดค่ะ นะคะ เป็นรายการที่สิบแปด แล้วก็ เอ่อ รายการที่สิบเก้าค่ะพี่ สิบเก้า จะเป็นวัดเกตเจ็ดชั้นเนื้อเก่า เนื้อหามวลสารเก่าๆสวยๆเลย นะคะ ดูวัดเกตหูขีดค่ะพี่ๆ เอฟ ซี จ๋า เนื้อสวยมาก นะคะ องค์นี้ขอสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ นะคะ ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตหูขีด ล่องลึกเนื้อหามวลสารสวยๆ เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ นะคะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบค่ะพี่น่าจะเป็นพิมพ์กลางหรือพิมพ์อะไรนะ มีคราบขี้เบ้าคราบเก่า น่าจะเลี่ยมตลับเงินผสมหรือเงินชุบโอ้ยสวยสวยสวยดูภาพคลิปเอาดูใบหน้าค่ะพี่ ดูใบหน้าดูฐานบัว อันนี้หน้าอันนี้ขาดทุนให้เลยแบ่งปันกันไปขอที่สามร้อยบาทพอ นะคะบอกแล้วห้ามพลาดสักคลิปค่ะพี่ๆจ๋า ขอที่สามร้อยบาทค่ะพี่นะคะเป็นหล่อเตารีดนะคะพี่จ๋ารายการที่ยี่สิบค่ะ นะคะไปรายการที่ยี่สิบไปแล้วนะคะ นะยี่สิบไปแล้วขออนุญาตเป็น อ่ายี่สิบเอ็ดค่ะพี่พระครูทองสุขนะคะ นะเหรียญพระครูทองสุขกะไหล่ทองโอ้โหดูตัวหนังสือคมชัดใบหน้า นะคะเป็นเหรียญกะไหล่ทองสวยๆเลยวัดตโนดหลวงค่ะพี่นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าโบสถนะคะ นะวัดตโนดหลวงอักขระตัวหนังสือคมชัดมากๆพี่ๆจ๋านะคะขอเปิดที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดไปแล้วยี่สิบสองค่ะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่สารสารแรกเขาเรียกสารสารแรกหรือถักลวดนะพี่ๆหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน นะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน เดี๋ยวนะก็ไม่โฟกัสต้องกราบขออภัยนะคะเนื้อว่านโอ้โหพี่ดูไข่ขาวขึ้นเต็มเลย เนื้อสวยมากพี่ดูใบหน้าชัดสวย นะองค์นี้น้องขอเปิดที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ ไม่ชัดยังไงส่องไม่ชัดยังไงขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่พี เอฟ ซี จ๋าเนื้อสวยๆไข่ขาวขึ้นเยอะมากใบหน้าชัดมากค่ะพี่น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดเป็นรายการที่ยี่สิบสองขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ นะคะขอที่สี่ร้อยบาทแล้วก็ เม็ดแตงเอาสายเม็ดแตงบ้าง นะคะเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่เป็นเงินผสมนะคะสายทางภาคใต้หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ออกเหนือปากกาตัวหนังสือคมชัดสวยหลังพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิม นะคะเลี่ยมตลับเงินน้องขอสามร้อยห้าสิบบาทพอ นะคะขอแบ่งปันบูชาที่สามร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่เป็นหล่ออ๋อเขาเรียกอะไรนะ หล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่แต่ว่าท่านเป็นคอแอลใช่ไหมหนูเรียกถูกหรือเปล่า สวยมากอัปปาก้าคอแอลหรือเปล่าพี่โอ้โหสวยสวยสวย นะคะ เขาเขาเรียกอะไรนะพิมพ์คอแอลเหรอพี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งอะไร นะคะ สวยมาก นะคะรายการนี้ฝากมาพี่ๆขอที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยบาทเขาเรียกอะไรนะอัปปาก้าคอแอลเหรอพี่ นะคะมีเสียงกิ่งเขาเรียกมีเสียงกิ่งเสียงอะไรนะ นะคะสวยมากรายการนี้ฝากมาแบ่งปันบูชานะคะขอเปิดที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เอ่อไปกันต่อค่ะพี่ นะคะไปกันต่อที่รายการไหนดีพี่จ๋า ยี่สิบสี่ไปแล้วยี่สิบห้าเป็นพระขุนแผนค่ะพี่บ้านกลาง นะคะมีพี่ๆสายกุบ้านกลางหรือเปล่าสวยมากพี่ดูเนื้อดินมีเม็ดแร่นะคะเขาเรียกมวลสารหรืออะไรนะพี่จ๋าเดี๋ยวนะหนูอาจจะไม่ได้ ส่องให้ดูแต่ว่าสวยสวยเก่า องค์นี้ขอสามร้อยบาทพอพี่ นะคะ พี่ๆจ๋า พี่ๆ เอฟ ซี น้องขอสามร้อยบาทพอแบ่งปันบูชาสวยๆเก่าๆนะคะ กุบ้านกลางเนาะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะพี่ ได้เหมาบ้านมาเจริญพรล่างนะคะ พระอาจารย์คูณปริสุทโธนะคะ พี่จ๋านะคะ เดี๋ยวให้ดูไม่แน่ใจแบบนี้เขาเรียกเหรียญลมดำหรือเปล่า ได้มาพร้อมกล่องได้บ้านมาเลย พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะคะ โอ้ยมีโค้ดด้วยนะคะ เป็น เจริญพรบน เอ้ย เจริญพรล่าง ไม่ใช่เจริญพรบน น้องเรียกผิด กราบขออภัย หน้ากล่องก็เขียนเจริญพรล่างแม่ค้าเรียกเจริญพรบน โอ้มีโค้ดบริเวณตรงสังคติดูตัวหนังสือค่ะพี่สายพ่อคูณต้องจัดแล้วแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญปีสามหกค่ะพี่เจริญพรล่างนะคะพ่อคูณอักขระตัวหนังสือคมชัดมากๆนะคะน้องขอเปิดที่สี่ร้อยบาทพ่อคูณก็แทบจะไม่เคยได้สายหลวงพ่อคูณมาเลยนะหนู นะคะแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่พี่จ๋า แล้วก็ ยี่สิบหกไปแล้วนะคะพี่พี่ ยี่สิบหกไปแล้วรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะจัดหล่อหล่อหลวงพ่อเงิน นะคะเดี๋ยวนะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเลี่ยมตลับเงินชุบทองค่ะพี่ นะคะเดี๋ยวให้ดูเนื้อกันเนื้อเหมือนลงไม่ใช่ลงรักทองพูดผิดมีเหมือนมีคราบน้ำทองหนูมองว่าเป็นพิมพ์นิยมหรือเปล่าพี่องค์นี้งดงามมากพี่ดูเส้นจีวรล่องลึกนะเป็นตลับเงินค่ะพี่นะคะเป็นตลับเงินเขาไปชุบทองนะพี่จ๋านี่นี่นี่ สวยมากๆองค์นี้ขอเปที่สี่ร้อยบาทนะคะขอเปที่สี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์น่าจะพิมพ์นิยมไหมพี่สวยมาก นะสวยมากยี่สิบเจ็ดนะคะขอที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อ่ายี่สิบแปดค่ะพี่เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนองค์นี้เป็นพิมพ์อกนูนเนื้อดินเก่ามากพี่พิมพ์ลึกมาก นะคะอกนูนเม็ดแร่พี่ดูมวลสารเม็ดแร่ค่ะพี่นะองค์นี้ขอสามร้อยบาทพอค่ะพี่จ๋าขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่สามร้อยบาท นางพญาเก่าๆสวยๆเลยพิมพ์อกนูน เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดแล้วก็ เอ่อ ยี่สิบแปดไปแล้วพี่พี่จ๋า ไปกันต่อเลยนะคะรายการที่ยี่สิบเก้า นะคะยี่สิบเก้าจะเป็นเหรียญหนูไม่แน่ใจเขาเรียกเนื้อชินอะไรนะแต่เก่าเก็บดีค่ะพี่ น่าจะเก็บไว้นานหลวงปู่สุขค่ะวัดปากกองมะขามเฒ่า นะคะเก่าเก็บไว้นานเลยค่ะพี่จ๋าขอที่สองร้อยบาทพอ นะคะเป็นรายการที่ สิบสี่ ค่ะ เอ้ยเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า เป็นรายการที่ <laughs> กราบขออภัยรายการที่ ยี่สิบเก้า ปูสุกเก่าเก็บเลยค่ะพี่วัดปากคลองมะขามเท่าขอแค่ สองร้อย บาท ยี่สิบเก้า ไปแล้วนะคะ แล้วก็ สามสิบ พระรอดก็ให้ สองร้อย บาทค่ะพี่เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะพระรอด พระเนื้อดินองค์นี้ให้ให้ให้สองร้อยบาทพอแบ่งปันกันไปนะคะพี่พี่จ๋าฝากติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งได้เลยกดไลค์กดแชร์ได้ค่ะพี่เมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะ ขอที่ สองร้อย บาทเป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะ เป็นรายการที่ สามสิบ โอเคนะคะสำหรับวันนี้สัก สามสิบ รายการกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ อี พี ที่ แปดสิบเก้า นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่เมตตาอุดหนุนหนูได้ผิดพลาดประการใดแต่ละคลิปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ พี่จ๋าเก็บเงินปลายทางค่ะพี่สะดวกโอนก็ยินดีเช่นกัน สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า นะคะสำหรับ อี พี นี้ฝากเมตตากันด้วยนะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ